อ่ะมาละ <laughs> คุณเป็นคน ควบคุมและกำหนดอนาคตของตัวเอง 100% สวัสดีเพื่อนๆ ไม่ได้เจอกันนาน วันนี้มาในหัวข้อ Self Talk คำพูดสั่งอนาคต ตอนที่ 1 ทำไมคำพูดถึงสั่งอนาคตได้ ทำไมคำพูดถึงสั่งอนาคตได้ เพื่อนๆ คำพูดเนี่ย เป็นพลังงานอย่างหนึ่งถูกไหมเป็นคลื่นเสียง เป็นคลื่นเสียง อย่างที่ครูริชี่เคยบอกว่า โลกเนี้ยมันคือพลังงาน ทุกอย่างเนี่ยเป็นพลังงาน คำพูดก็เป็นหนึ่งในพลังงานรูปแบบหนึ่งคือมันเป็นคลื่นเสียง แต่มันก็จะมีพลังงานที่ รับเอาคลื่นเสียงเนี่ยไปทำงานต่อเนี่ยอีกมากมายซึ่งอยู่เบื้องหลังเนี่ยเราไม่รู้ที่แน่ๆเนี่ยมันมีเรื่องของกฎแรงดึงดูดอยู่ด้วยเพื่อนๆอย่างที่บอกกฎแรงดึงดูดเนี่ย มันเป็นกฎที่ มันแทรกซึมอยู่ทุกอณูของชีวิตเราเลยเพื่อนๆมันเหมือนกฎแรงโน้มถ่วงแหละ มันก็เป็นเหมือนกับเป็น เพื่อนของกฎแรงโน้มถ่วงก็คือมันเป็นกฎแรงดึงดูดแต่ทีนี้เนี่ย วันนี้เดี๋ยวจะมาบอกว่าทำไมคำพูด ถึงสั่งอนาคตได้ทำไมคำพูดถึงสั่งอนาคตได้ ก็คือเหตุผลข้อหนึ่งคือ เพราะว่าคำพูดเป็นคลื่นพลังงานรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นคลื่นเสียงใช่ไหมอย่างที่บอกคลื่นเสียง ทีนี้ จากกฎของนิวตันเนี่ยมัน ที่บอกว่าต้องอ้างอิงกฎก็เพราะอะไรเพราะว่าจะชี้ให้เพื่อนๆเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของ พลังงานมันเป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้ทั้งทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเลยใช่ไหมแต่ทีนี้เราอ้างถึงกฎนิวตันก่อนซึ่งเป็นกฎสมัยยุคฟิสิกส์ที่รุ่งเรืองแรกๆเลยนะก็คือเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็น สสารทุกอย่างเนี่ยมันเป็นพลังงานทุกอย่างเป็นพลังงาน และก็พลังงานเนี่ย ไม่มีวันสูญหายไปจากโลกมันจะมีแต่เปลี่ยนเป็นรูปพลังงานอื่นเช่นอะไรเช่น พลังงานอย่างเช่นน้ำเนี่ย เราต้มน้ำใช่ไหม น้ำมันก็ระเหยกลายเป็นไอถูกไหมน้ำมันไม่ได้หายไปจากหม้อที่ต้มหรอกมันขึ้นไปลอยขึ้นไปในอากาศคือมันก็กลายเป็นไอน้ำใช่ไหมแล้วไอน้ำเนี่ย มันก็ เวลาได้โอกาสเหมาะๆมันก็จะถูกกลั่นลงมาเป็นฝนใช่ไหมเป็นเมฆแล้วลงมาเป็นฝนใช่ไหมก็คือมันก็น้ำก็คือเป็นไซเคิลมันก็คือจากน้ำที่เราต้มขึ้นไปเนี่ยเป็นไอน้ำใช่ไหม ก็จะถูกลอยขึ้นไปเป็นเมฆใช่ไหมแล้วพอได้จังหวะเหมาะสมก็จะกลั่นตัวออกมาเป็น ฝนตกลงมาก็คือน้ำก็คือกลับสู่ผืนดินอีกเหมือนกันใช่ไหม อันนี้ก็คือกฎของนิวตันก็คือสสารเป็นพลังงานซึ่งไม่มีวันเปลี่ยนรูปใช่ไหมไม่มีวันเปลี่ยนรูปไม่มีวันสูญหายไปจากโลกได้ใช่ไหม อันนั้นก็คือเป็นเรื่องของพลังงาน ข้อที่2คือ เราจะเห็น คำที่บอกถึงความสำคัญของคำพูดเนี่ย จาก ไบเบิล ก็มีหรือจาก คำพูดของพระพุทธเจ้าก็มีฉันยกตัวอย่างของไบเบิลก่อนนะไบเบิลก็คือ คัมภีร์ของในทางคริสตศาสนาใช่ไหมอันนี้ก็คือจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่คนสมัยก่อนเนี่ยเขามีองค์ความรู้อยู่แล้วว่ารู้ว่าคำพูดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก สำคัญมากเขาจึงมีการสอนกันว่าเราก็ควรจะ ควบคุมคำพูดระมัดระวังคำพูดใช่ไหมอย่างในไบเบิลบอกว่า คำพูดที่ออกจากปากฉันเนี่ย จะไม่มีวันกลับมาหาฉันอย่างไร้ผล คำพูดที่ออกจากปากฉันจะไม่มีวันกลับมาหาฉันอย่างไร้ผล นั่นคือแปลว่าคำพูดที่เราพูดออกไปทุกคำเนี่ยเพื่อนๆมันจะย้อนกลับมาหาตัวเรามันจะย้อนกลับมาหาตัวเรามันต้องมีผลอย่างใดอย่างหนึ่งแหละมันเป็นพลังงานอะอย่างที่ตะกี้ยกตัวอย่างก็คือน้ำใช่ไหมที่มันขึ้นไปเป็นไอน้ำแล้วก็คือสุดท้ายเป็นฝนตกลงมาเหมือนกันเพื่อนๆอย่างในไบเบิลก็จะพูดแบบนี้แต่ในแง่ของศาสนาเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นว่าไม่ให้เราไปเบียดเบียนคนอื่นใช่ไหมก็คืออันนี้พูดถึงในแง่ที่ว่าคำพูดที่เราพูดออกไปเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อคนอื่นแต่สุดท้ายเนี่ยมันจะย้อนกลับมาหาตัวเราก็คืออะไรก็คือเหมือนกับถ้าในทางพุทธก็คือเป็นเรื่องของกรรมใช่ไหมเรื่องของกรรมงั้นพูดไปถึงคำของ พูดไปถึงเรื่องของพุทธศาสนาก็คือจะบอกว่า กรรมเนี่ย คือการกระทำทางกายวาจาใจใช่ไหมการกระทำทางกายวาจาใจดังนั้นวาจาเป็นหนึ่ง ในของการกระทำกรรมใช่ไหมก็คือคำพูดนั่นแหละก็คือคำพูดใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยจะบอกว่าทั้งคริสต์หรือทั้งพุทธเนี่ยให้ความหมายให้ความสำคัญของ คำพูดอย่างมากเลยใช่ไหมยิ่งในส่วนใหญ่เนี่ยคนไทยเราชาวพุทธใช่ไหม รู้เลยว่ามันเป็นศีลข้อ4ข้อศีลข้อ4เนี่ย ก็คือจะพูดเกี่ยวกับ การพูดใช่ไหมการพูดก็คือจะมีจริงๆเนี่ยมันมี4แบบ ถ้าให้ครบเลยจริงๆนะตามมรรคมีองค์8ก็คือคำพูดเนี่ย นอกจากอยู่ในศีลแล้วศีลจะบอกว่า ห้ามโกหกใช่ไหมศีลข้อ4คือห้ามโกหกแต่ถ้าจะให้ครบของการที่จะเป็นอริยะเลยนะเพื่อนๆก็คือเราการพูดเนี่ยมันมี4แบบที่เรา ต้องพิจารณาก็คือ1ก็คือห้ามโกหกใช่ไหม2ก็คือ ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดคำหยาบ3ก็คือไม่พูดยุยงส่อเสียดหรือว่ายุแยงให้เขาแตกกันให้เขาโกรธเกลียดกันใช่ไหมข้อ4คือไม่พูดเพ้อเจ้อก็คือพูดเพ้อเจ้อหมายถึงการพูดอะไรที่มันไม่มีประโยชน์แล้วก็ไม่มีเวลาจบไม่มีอะไรคือพูดเรื่อยเปื่อยพูดเจ้อเจ้าพูดแล้วแบบไร้สาระอะไรเงี้ย นั่นแหละก็คือแสดงว่าอะไรแสดงว่า เราให้ความสำคัญของคำพูดมากก็คือพระพุทธเจ้าก็ยังทรงให้ความสำคัญของคำพูดเพราะว่าท่านรู้ว่า คำพูดเนี่ยมันส่งผลแน่นอนส่งผลแน่นอนและคำพูดเนี่ย มันเป็นอาวุธที่มนุษย์ใช้ฟาดฟันกัน ได้อย่างดีเลยแหละที่เขาเรียกว่าหอกดาบหอกปากก็คือคำพูดนั่นแหละเพื่อนๆอ่ะ ที่พูดมาถึงตรงนี้ก็คือแค่จะชี้ให้เห็นว่าคำพูดเนี่ยมันมีความสำคัญ มันมีความสำคัญมากมันเป็นสิ่งที่จะเรียกว่ามันก็เหมือนเป็นดาบสองคมเหมือนกันก็คือ มันใช้ในการสื่อสารแล้วมนุษย์เนี่ยสามารถใช้เป็นหอกดาบในการทิ่มแทงกันด้วยเพื่อนๆอ่ะ ทีนี้ นั่นคือความสำคัญของคำพูดในแง่ของพลังงานในแง่ของ ศาสนานะทั้งในไบเบิลและทั้งในคำสอนพระเจ้าก็มีพูดถึงก็เป็นศีลหนึ่งข้อเหมือนกันใช่ไหมแล้วก็คือมันมีความสำคัญก็คือ มันเป็นการกระทำกรรม ที่ก่อเกิดจากตัวเราที่เกิดจากมนุษย์เนี่ยกระทำกรรมก็คือกรรมก็คือกายวาจาใจใช่ไหมวาจาก็เป็นหนึ่งในนั้นใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ย วาจาหรือคำพูดเนี่ยเพื่อนๆเราจะพูดอะไรออกมาเนี่ยเราต้องเกิดจากความคิดก่อนถูกไหมความคิด แล้วค่อยมาคำพูดใช่ไหมแล้วค่อยการกระทำใช่ไหม ทีนี้ก็คือจะบอกว่าคำพูดเนี่ย คำพูดที่เราไม่ได้กลั่นกรองความคิดเนี่ยคือความคิดเนี่ยบางทีเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของสมองที่ว่ามันจะคิดนู่นคิดนี่มันเป็นโรงงานผลิตความคิดเลยหน้าที่สมองคือมันหน้าที่ผลิตความคิดวันละ 60,000 กว่าความคิดอะเพื่อนๆ ถ้าเรา พูดทุกความคิดเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งมันไม่ได้ถูกไหมแสดงว่า ความคิดที่เราคิดผุดขึ้นมาเนี่ยก่อนที่เราจะคิดจะพูดออกไปเนี่ย เราต้องกลั่นกรองเราต้องคิดให้ดีก่อนว่าความคิดตรงนั้นเนี่ยที่เราจะพูดสื่อสารออกไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ควรพูดหรือเปล่า ควรพูดหรือเปล่าอันนี้ก็คือพูดในความหมายของการที่ ศาสนาสอนให้เราเนี่ย คิดก่อนพูดแล้วก็พูดในสิ่งที่ ดีและเป็นประโยชน์เท่านั้นนะ ดังนั้นเนี่ยจะบอกว่า แค่เรื่องคำพูดที่ยกมาทั้งหมดเนี่ยก็คือมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพื่อนๆแต่ทีนี้จะบอกว่า คำพูดส่วนใหญ่ที่เราเข้าใจเนี่ยเราจะเข้าใจว่าเป็นคำพูดที่เราพูดสื่อสารจากตัวเราออกไปถูกไหมจากตัวเราออกไปให้คนอื่นใช่ไหม ทีนี้ คำพูดที่เราสื่อสารจากตัวเราออกไปให้คนอื่นเนี่ย มันก็จะมีคำพูดบางอย่างเนี่ยที่เป็นคำพูดที่เรา ถ้าพูดแล้วเราจะรู้สึก มันดีพูดออกไปแล้วดีคืออย่างเช่นอะไรเช่น คำว่าขอโทษคำว่าขอโทษพูดออกไปเนี่ยมันเป็นการสื่อสารออกไปแล้วมันเหมือนกับสะท้อนกลับมาหาตัวเราด้วยมันเป็น two way ก็คือเราพูดออกไปด้วยใจจริงว่าเราขอโทษแล้วคนที่ รับข้อความของเราเนี่ยเขาจะรู้สึกดีนั่นก็คือเป็นการที่เป็นคำพูดที่ดีคำว่าขอโทษเป็นคำพูดที่ดีก็คือทำให้เขารู้สึกดีแล้วเขาก็จะ รู้สึกดีปุ๊บเนี่ยเขาก็คือจะส่งอะไรนะส่งสัญญาณส่งคลื่นพลังงานเนี่ย ความรู้สึกออกมาว่าเขารู้สึกดีกับการที่ได้ยินคำพูดนั้นเนี่ยแล้วมันจะส่งสะท้อนกลับมาหาเราด้วยทำให้เรารู้สึกว่าเราก็รู้สึกดีเหมือนกันถูกไหมเพราะเราขอโทษเขาแล้วเหมือนกับว่าเขาก็โอเคให้อภัยใช่ไหมให้อภัย หรือคำว่าขอบคุณ คำว่าขอบคุณเนี่ยเป็นคำที่เราพูดสื่อสารออกไปเหมือนกันมันก็คือได้รับผลสะท้อนกลับมาหาเราเนี่ย ทำให้เรารู้สึกดีทำให้เขารู้สึกดีแล้วคนที่เขารับข้อความนั้นน่ะเขาก็รู้สึกดีด้วยเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ยกตัวอย่างเนี่ยคือคำว่าขอโทษคำขอบคุณเนี่ยมันเป็นคำพูดที่ดีมีประโยชน์ก็คือ เมื่อถึงเวลาที่ ควรพูดอย่างนั้นออกไปก็คือพูดออกไปเลยเพื่อนๆคำขอโทษเนี่ยพูดออกไปหรือคำขอบคุณเนี่ยเวลาที่เรารู้สึกซาบซึ้งเห็นคุณค่าของสิ่งใดเนี่ยหรือใครก็ตามก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ขอบคุณเขาขอบคุณออกไปเนี่ย นอกจากทำให้เขารู้สึกดีคือเราก็รู้สึกดีด้วยเพราะฉะนั้นมันเป็นสองทางคือ two way communication คือมันดีดีทั้งคู่พูดง่ายๆดีทั้งคู่ ใช่ไหม ดังนั้นคำพูดที่เราเข้าใจส่วนใหญ่ก็คือคำพูดที่เราสื่อสารออกไปใช่ไหม ทีนี้ จะบอกว่า มันมีคำพูดอีกแบบหนึ่งที่เรา คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ครูริชี่สมัยก่อนก็ไม่เคยรู้ว่ามันเป็นคำพูดที่มันมีผลกับตัวเราจริงๆ ก็คือคำพูดที่เราพูดกับตัวเอง กับที่จั่วหัวไลน์ไว้แล้วก็คือ self talk self talk คืออะไรคือคำพูดที่เราพูดกับตัวเอง คำพูดที่เราพูดกับตัวเองสมัยก่อนยกตัวอย่างครูริชี่เนี่ย คิดว่าน่าจะเข้าใจเหมือนคนส่วนใหญ่นะที่ยังไม่มีความรู้เรื่องนี้ก็คือเข้าใจว่าการที่เราพูดบ่นกับตัวเองหรือว่าตัวเองเนี่ยมันไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นกับอะไรทั้งสิ้นเลย มันไม่มีผลทั้งกับคนอื่นถูกต้องเราพูดกับตัวเองเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงคนอื่นเพราะฉะนั้นคนอื่นเนี่ยไม่เกี่ยวไม่มีผลกับเขาเราก็เลยคิดว่าการพูดกับตัวเองเนี่ย มันไม่เป็นการทำเบียดเบียนคนอื่น มันไม่เป็นการกระทำบาปอะไรทั้งสิ้น แล้วเราก็คิดเอาเองว่าคุณริชิเข้าใจว่าอย่างนั้นนะคิดเอาเองว่าการที่เราพูดกับตัวเองเนี่ยเฮ้ยมันยังไงมันก็อยู่ที่ตัวเองมันไม่มีผลเสียหายกับคนอื่นแล้วมันก็เป็นแค่คำพูดมันไม่สามารถที่จะทำอะไร ให้ตัวเราเป็นอะไรได้อันนี้คุณริชิเข้าใจว่าอย่างนั้นนะสมัยก่อนนะแล้วคิดว่า คนส่วนใหญ่ก็น่าจะเข้าใจเหมือนคุณริชี่ด้วยก็คือเหมือนกับว่าคำพูดที่เราพูดกับตัวเองเนี่ย มันไม่มีผลอะไรหรอกมันก็คือคำพูดเป็นแค่ลมปากคือนะคนส่วนใหญ่เนี่ย หรือสมัยก่อนที่คุณริชี่ไม่มีความรู้ว่าคำพูดเป็นพลังงานเนี่ย ไม่มีความรู้ว่าโลกนี้เป็นพลังงานเนี่ยเราเข้าใจว่าคำพูดเนี่ยเป็นแค่ลมปากที่พูดออกไปถูกไหมแล้วก็คือมันไม่มีผลอะไรกับเรานี่ถูกไหมมันไม่มีอะไรมาฟาดฟันตัวเราถูกไหมเราจะเข้าใจว่าอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วเพื่อนๆมันมีผลกับตัวเรา 100% เพราะอะไร มันมีงานวิจัย confirm ด้วยนะ ตะกี้บอกว่าไบเบิลใช่ไหมไบเบิลบอกว่าคำพูดที่เราพูดออกไปเนี่ยมันจะไม่กลับมาหาฉันอย่างไร้ผลอันนี้เป็นการ confirm เหมือนกัน เป็นการเข้ากฎอันนั้นเหมือนกันแต่มันมีงานวิจัยจากต่างประเทศเหมือนกันนะเพื่อนๆเหมือนกับว่า คำพูดที่เราพูดออกไปเนี่ยที่จะสื่อสารกับคนอื่นสมมตินาย A พูดกับนาย B เนี่ย มันจะให้ผลกลับมาหานาย A เนี่ยแค่ 7% 7% แต่ว่าคำพูดที่นาย A พูดกับตัวนาย A เองเนี่ยจะให้ผลกับนาย A เนี่ย 100% หมายความว่าอะไรหมายความว่าไอ้ 7% นั้นน่ะคือคำพูดที่เราพูดกับคนอื่นเนี่ยอย่างเช่นใน A อาจจะสั่งใน B ว่าให้ไปทำอย่างนั้นแล้วก็พูดอธิบายให้ไปทำนู้นทำนี่นะ1 2 3 4 ใน A จับประเด็นได้แค่อะไร 7% 7% มีผลกลับมาหาใน A คือ 7% ก็คือสื่อสารแล้วอาจจะไม่เก็ตสักเท่าไหร่ใช่ไหมเหมือนเจ้านายสั่งลูกน้องเนี่ย อันนั้นเป็นเรื่องที่การพูดกับคนอื่นแต่การที่เราพูดกับตัวเองเนี่ยอย่างเช่นนาย A เนี่ย เป็นคนทำงานหนักอาจจะแบบบ่นชอบบ่นว่าตัวเองว่าถ้าทำงานพลาดทำไมฉันทำอย่างนั้นพลาดทำไงฉันทำอย่างนี้พลาด นั่นแหละคือการที่นาย A กำลังพูดกับตัวเองถูกไหมหรือเพื่อนๆเคยเป็นเมื่อคุณริชิก็เคยเป็นคิดว่าทุกคนเคยเป็นทุกคนเคยเป็น อย่างเช่นว่าทำไมเรื่องนี้ต้องมาเกิดกับฉันทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้คือพูดว่าตัวเองพูดว่าตัวเองพูดตำหนิตัวเองพูดจาที่แบบไม่ดีกับตัวเอง แต่ในขณะเดียวกัน คุณริชี่คิดว่าคนส่วนน้อยที่จะชมตัวเองใช่ไหมแต่ตอนนี้คุณริชี่เนี่ยมีความรู้เรื่องพลังงานคุณริชี่ก็จะพูดชมตัวเองบ่อยๆเหมือนกันเช่นว่า โอ้ยสุดยอดเลยเราเก่งมากเลยเรา มันมีสองด้านมันมีสองด้านเสมอเพื่อนๆมันมีด้านดีกับด้านไม่ดีใช่ไหมด้านบวกกับด้านลบใช่ไหมแต่ทีนี้ประเด็นคืออะไร ประเด็นคือคนส่วนใหญ่พูดกับตัวเองเนี่ย ด้านลบ ด้านลบเพื่อนๆด้วยความไม่รู้อย่างที่บอกด้วยความไม่รู้คิดว่าไม่มีผลกับอะไรแล้วด้วยความที่ อะไรนะธรรมชาติของมนุษย์อะคือเหมือนกับคิดว่าพูดแล้วระบายออกมา คิดอะไรแล้วแบบ คิดอยู่ในหัวคิดอยู่ในหัวความคิดเกิดขึ้นแล้ว ไม่ทันที่จะหยุดยั้งความคิดก็คือ คิดว่าตัวเองก็เลยพูดออกมาเลยพูดออกมาเนี่ยมันยิ่งตอกย้ำเลยเพื่อนๆก็คือบอกว่าการพูดกับตัวเองเนี่ยมันจะให้ผลกับตัวเอง 100% เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ควรที่จะ พูดในสิ่งที่ด่าว่าตัวเองไม่ควรที่จะพูดอะไรที่ว่าร้ายตัวเอง เหมือนกับการที่เราคิดว่าเราไม่ควรพูดอะไรที่ไม่ดีกับคนอื่นนะเพื่อนๆเราไม่ควรที่จะไปพูดว่าหรือตำหนิติเตียนคนอื่นนะเหมือนกันก็คือตัวเราเองเนี่ย มันก็เป็นพลังงานอย่างหนึ่งแล้วเรามีจิตอย่างที่คุณริชีเคยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้างในแล้วก็มีตัวตนก็คือจิตใต้สำนึก ดังนั้น คำตอบที่บอกว่าทำไมคำพูดถึงสั่งอนาคตได้ก็คือเพราะอะไรเพราะว่า self talk เนี่ยการพูดกับตัวเองเนี่ยมันเป็นการที่เราสั่งจิตใต้สำนึกของเราโดยตรงเลยเพื่อนๆเพราะว่าตัวเราเนี่ยร่างกายเราเนี่ยมันก็คือจิตใต้สำนึกแหละเพื่อนๆถูกไหมร่างกายเราคือจิตใต้สำนึกเพราะอะไร หัวใจเราเต้นได้เนี่ย มันไม่ใช่เพราะสมองเราคิดและสั่งนะ เต้นไปวันนี้เต้นไป24ชั่วโมงเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาพรุ่งนี้เดี๋ยวก่อนนอนฉันลืมสั่งว่าพรุ่งนี้หัวใจเต้นไม่ใช่จิตใต้สำนึกมันเป็นคนควบคุมเป็นคนสั่งการอยู่ก็คือร่างกายเราทั้งนั้นแหละระบบย่อยอาหารอ่ะเวลาเรากินข้าวเนี่ย เราต้องสั่งไหมว่าเฮ้ยย่อยนะย่อยนะไม่ใช่ <laughs> ถ้าลืมสั่งมันไม่ย่อยไม่ใช่ ก็เพราะอาหารมันก็ทำงานอัตโนมัติของมันอยู่แล้วเกิดจากอะไรเกิดจากร่างกายเราเนี่ยมันสั่งตัวเองก็คือจิตใต้สำนึกเรามันสั่งใช่ไหมหายใจอ่ะ หายใจลืมหายใจมีไหมลืมหายใจไม่มี ใช่ไหมมันก็หายใจอัตโนมัติก็คือร่างกายเราเนี่ยมันเป็นความมหัศจรรย์อย่างนึงคือมันเป็นจิตใต้สำนึกควบคุมอยู่ใช่ไหม มันเหมือนมีจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึก แต่เราเนี่ยเราก็คือเราที่มีความรับรู้ประสาทสัมผัสทั้ง5ทุกอย่างเนี่ยก็คือจิตสำนึกก็คือมันจะมาจากสมองใช่ไหมตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยจะถูกควบคุมโดยสมองแต่ไอ้จิตใต้สำนึกเนี่ยมันเหมือนกับอยู่เบื้องหลังเพื่อนๆอยู่เบื้องหลังในการสั่งให้อวัยวะทุกอย่างทำงาน และเป็นเบื้องหลังของการที่มันรับเอาคำพูดที่เราพูดสั่งมันเนี่ยไปทำงานให้เรา เหมือนอาลาดินสั่งยักษ์จินนี่อ่ะเพื่อนๆเหมือนเราเป็นอาลาดินแล้วเราสั่งยักษ์จินนี่ก็คือตะเกียงวิเศษใช่ไหมถูตะเกียงยักษ์จินนี่ออกมาอาลาดินก็สั่งว่าจินนี่นายไปทำอย่างนี้นะ1 2 3 4จินนี่ก็ yes เจ้านายแล้วก็ไปทำให้เราเหมือนกันแต่ทีนี้เนี่ย มันก็คือเป็นรูปแบบง่ายๆก็คือรูปแบบการที่เราพูดกับตัวเอง ข้างในเนี่ยมันจะมียักษ์จินนี่ก็ yes อยู่ตลอดเวลาแต่เราไม่รู้ไงเราไม่ได้ยินมัน yes ตลอดเวลาเวลาเราพูดอะไรบอกกับตัวเองเนี่ยมันก็บอกว่าโอเคใช่โอเคใช่เจ้านายเจ้านาย อย่างถ้าเกิดเจ้านายบอกว่าตัวเองเนี่ยเขาเป็นเจ้านายถ้าเกิดว่าพูดว่า ท่านนายกบอกว่าเขาเป็นคนโง่เนี่ย ยักษ์จินนี่ในตัวของนายกก็จะบอกว่า yes เจ้านายเจ้านายเป็นคนโง่อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมเพื่อนๆก็คือ นี่แหละเขาเรียกว่า self talk self talk เพราะฉะนั้น เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วถามว่าเราควรจะพูดดีๆกับตัวเราเองไหม ก็ควรถูกไหม เราก็ไม่ควรจะพูดสิ่งลบๆกับตัวเราเองเราควรจะพูดสิ่งที่ดีๆกับตัวเราเองเพื่อนๆอย่างที่ตะกี้บอกอ้างถึงงานวิจัยก็คือ คำพูดที่เราพูดกับตัวเองเนี่ยได้ผล 100% ก็คือด้วยเหตุผลอันนี้แหละก็คือ คำพูดที่เราพูดกับตัวเองก็คือเป็นการสั่งยักษ์จินนี่ในตัวเราเองเป็นคำพูดที่เราพูดกับจิตใต้สำนึกของเราเองเพื่อนๆ ทีนี้จะบอกว่าจิตใต้สำนึกเนี่ย หรือยักษ์จินนี่เนี่ย มันก็โยงไปถึงเรื่องกฎแรงดึงดูดเองแหละเพื่อนๆก็คือเหมือนกับเราสั่งการแล้วมันก็คือไปทำก็คือเบื้องหลังของกฎแรงดึงดูดยักษ์จินนี่ก็จะไปทำงานร่วมกับกฎแรงดึงดูดอีกเหมือนกันเพื่อนๆ ถึงบอกว่ากฎแรงดึงดูดเนี่ยมันเป็นกฎที่มีอิทธิพลอย่างมากมันเป็นกฎที่มันทำงานอยู่เบื้องหลังของการกระทำทุกอย่างของเราเลยเพื่อนๆ แม้กระทั่งการพูดหรือการสั่งตัวเองเนี่ย ถึงบอกว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราต้องรู้ใช่ไหมที่เราต้องรู้ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดใครเนี่ยสนใจที่อยากจะรู้เรื่องของกฎแรงดึงดูดจริงๆนะครูริชี่มีทำไว้เป็นคอร์ส เป็นวิดีโอ book ออกมา สั้นๆดูง่ายๆเรียงเป็นบทเลย1 2 3 4อธิบายความหมายทุกอย่างของเรื่องกฎแรงดึงดูดแล้วก็คือในนั้นก็จะมีพูดถึงยักษ์จินนี่ด้วย ก็คือสนุกเหมือนกันก็คือดูแล้วก็จะสนุกก็คือเรียนรู้ง่ายๆสั้นๆแต่ละบทก็คือไม่ยาวก็คือเรียงมาเหมือนเราอ่านหนังสือแต่เราอ่านเป็น วิดีโอ book เพื่อนๆมันอยู่ในคอร์สที่ชื่อว่า หัวใจของกฎแรงดึงดูดหัวใจของกฎแรงดึงดูด The Heart of the Law of Attraction เพื่อนๆที่สนใจสามารถไปดูในช็อปได้ไปดูในช็อปได้ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่ ลดราคาเป็นพิเศษเลยเพื่อสนับสนุนส่งเสริมการเรียนรู้ของคนไทยให้รู้เรื่องพวกนี้ได้มากๆเลยคุณริชี่มีความตั้งใจที่จะเผยแพร่ปัญญาความรู้เรื่อง เกี่ยวกับเรื่องกฎสัจธรรมกฎพลังงานเหล่านี้กฎแรงดึงดูดเนี่ยให้คนเนี่ย ได้รู้กันมากๆเพราะว่าอะไรอย่างที่บอกกฎแรงดึงดูดเนี่ยเพื่อนๆมันมีผลกับชีวิตเราจริงๆถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราขาดทุนชีวิตมากเลยเพื่อนๆ เพราะว่าอะไร ถ้าเราไม่รู้เรื่องพวกกฎแรงดึงดูดเนี่ยไม่รู้พลังงานที่อยู่เบื้องหลังของเราเนี่ยเราจะเข้าใจว่าและเราจะนอกจากเราจะเข้าใจแล้วเราก็จะมีไม่เข้าใจด้วยเหมือนกันว่าทำไมเหตุการณ์ถึงเกิดขึ้น กับฉันแบบนี้ ทั้งเหตุการณ์ดีหรือไม่ดีที่เขาเรียกว่าโชคดีกับโชคร้ายเนี่ยเพื่อนๆ เบื้องหลังของความโชคดีโชคร้ายก็คือกฎแรงดึงดูดนั่นเองเพื่อนๆถ้าพูดถึงคนสมัยก่อนที่ยังไม่มีความรู้เรื่องพลังงานนะหรือคนสมัยนี้ที่ไม่มีความรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดเนี่ยเขาก็จะเข้าใจว่า มันเป็นเรื่องของโชคชะตาที่ เทพดลบันดาลหรืออะไรที่มันมองไม่เห็นน่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาล ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลถ้ำศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลนู่นนี่อ่ะ มันเป็นเรื่องของก็คือเขาก็จะมองเป็นเรื่องของไสยศาสตร์ไปก็คือมันมองไม่เห็นจริงๆถูกไหมกฎแรงดึงดูดมันก็เป็นพลังงานที่อยู่เบื้องหลังแต่ว่า มันมองไม่เห็นไงเขาก็เลยตีความคนที่ไม่รู้ก็เลยตีความว่าอ๋อมันเป็นเทพเจ้าบันดาล หรือเทวดาบันดาล จริงๆมันไม่ใช่ มันก็คือกฎแรงดึงดูดนั่นแหละเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นในยุคศตวรรษที่ 21 เนี่ย ถ้าเกิดเราจะไม่ตกเทรนด์และเราจะใช้ชีวิตได้อย่างดี เราจะเป็นคนที่อะไรได้ชื่อว่าเป็นมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในโลกในศตวรรษที่ 21 เนี่ย ได้อย่างมีความ เขาเรียกว่าได้อย่างมีความ ชาญฉลาดในการใช้ชีวิต รู้ว่าจะสร้างโชคดีให้กับตัวเองได้ยังไง ก็คือเราจะต้องรู้เรื่องนี้กฎแรงดึงดูดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่อยากจะต่อยอดเรื่องนี้หรืออยากจะรู้ถึงพื้นฐานหัวใจของกฎแรงดึงดูดก็คือไปดูในช็อปนี่เลยเพื่อนๆ เรื่องนี้อยากให้รู้จริงๆ และมันเป็นเรื่องจำเป็นที่เราต้องรู้ด้วยในสมัยนี้ก็คือกฎแรงดึงดูดมันเป็นกฎสัจธรรมขั้นพื้นฐานที่ เราจะต้องรู้ เพราะว่าถ้าเกิดเรารู้เรื่องกฎแรงดึงดูดแล้วเนี่ย มันจะเป็นความรู้พื้นฐานที่จะต่อยอดทำให้เรารู้กับเรื่องพลังงานกฎสัจธรรมกฎจักรวาลต่างๆเนี่ยเราจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นเพื่อนๆ และเรารู้กฎพวกนี้ไปเพื่ออะไร เรารู้กฎพวกสัจธรรมกฎจักรวาลไปเพื่อ เราจะได้ควบคุมพลังงานของเราถูกอ่ะ เราจะได้เหมือนกับว่า ดำเนินชีวิตด้วยการ ควบคุมพลังงานทั้งความคิดคำพูดและการกระทำของเราทุกอย่างเนี่ย เราจะได้เอาพลังงานเหล่านั้นมาใช้เป็นประโยชน์ให้เราเหมือนเราผันน้ำเข้ามาเป็นทำเขื่อนแล้วก็คือมาผลิตกระแสไฟฟ้าให้ตัวเราอ่ะ เหมือนอย่างนั้นเลยเพื่อนๆ เราก็จะรู้จักควบคุมพลังงานว่าเฮ้ยเราจะต้องควบคุมนะ เราจะโชคดีเนี่ย เราจะต้องทำยังไง แล้วก็จะรู้วิธีละโชคดีต้องอะไร ต้องปล่อยคลื่นอารมณ์ดี อารมณ์บวกเข้าไว้ คิดบวกเข้าไว้ใช่ไหม หรือ ถ้าเราตกในสถานการณ์ที่มันจะทำให้เราอารมณ์เสีย อารมณ์ไม่ดีใช่ไหม เราก็จะมีสติว่าเฮ้ยกฎแรงดึงดูดเนี่ยมันอยู่เบื้องหลังนะ เราก็จะมีสติเบรก เบรกก็คือเราก็จะเปลี่ยนอารมณ์จากอารมณ์ลบไปเป็นอารมณ์บวกทันที มันก็คือจะช่วยชีวิตเราได้ในทันสถานการณ์จริงๆ อย่างคุณริชี่ก็มีประสบการณ์แบบนั้นมา ดังนั้นเนี่ย จึงบอกว่ากฎแรงดึงดูดเป็นกฎสัจธรรมขั้นพื้นฐานที่เราจะต้องรู้ เพราะมันมีผลกับชีวิตเราจริงๆช่วงนี้โปรโมชั่นเพื่อนๆสนใจไปดูในช็อปได้นะทีนี้กลับมาเรื่องคำพูด สรุปก็คือคำพูด self-talk เป็นคำพูดที่สั่งอนาคตได้ ก็เพราะว่ามันเป็นพลังงานอย่างหนึ่ง และคำพูดเนี่ย มันเป็นพลังงานที่เป็นคลื่นพลังงานคลื่นเสียงที่ทำงานร่วมกับกฎแรงดึงดูดดังนั้นมันมีผลกับเรา และ อ้างถึงคำสอนของพระเจ้าก็คือ กรรมก็คือการกระทำทางกายวาจาใจคำพูดเป็น หนึ่งในขั้นตอนของการกระทำที่มันจะส่งผลกับ ย้อนกลับมาหาเราก็เรียกว่ากรรมก็คือมีวิบากกรรมใช่ไหมวิบากก็คือผลของกรรม คำพูดเนี่ย มันเป็นอะไรที่ มันก่อให้เกิดวิบากกรรมกลับมาได้ และคำพูดเนี่ยถ้ามองในแง่ของ self-talk เนี่ย ที่เป็นแนวในแง่ของวิทยาศาสตร์วิเคราะห์แล้วได้รับการยืนยันแล้วว่า มันมีผลกับตัวเรา 100% ก็คือเพราะว่า มันเป็นการสั่งจิตใต้สำนึกของเราโดยตรงเพื่อนๆ แล้วจินนี่ยักษ์จินนี่ก็จะไปทำอย่างนั้นให้ มันเป็นการสั่งเลย สั่งเลยเพื่อนๆ อ่ะโอเคงั้นวันนี้เราเข้าใจประเด็นตรงนี้ก่อนเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาต่อในไลฟ์หน้าว่า ตัวอย่างของ self-talk อย่างเช่นอะไรบ้าง เพื่อนๆจะได้เข้าใจความหมายของมันมากขึ้น แล้วก็ คำพูดตัวอย่างคำพูด self-talk ที่ดีๆเนี่ย ที่ดีๆก็คือในแง่ของคนที่ฝึกเรื่องนี้จริงจังแล้วใช้ได้ผลกับชีวิตเนี่ยอย่างครูริชี่ก็เป็นหนึ่งในเหล่านั้นหนึ่งในคนเหล่านั้นที่ เอา self-talk เนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วมันก็ได้ผลจริงๆ เดี๋ยวไลฟ์หน้าจะมาเล่าให้ฟังก็คือจะสนุกแล้วก็คือ จะพูดถึงกระบวนการ self-talk ว่าตัวอย่างคำพูดคืออะไร วิธีการพูดเนี่ย หลักการสำคัญเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ตัวอย่างคำพูด self-talk ที่ คนส่วนใหญ่ใช้แล้วได้ผลจริงๆอ่ะอย่างเช่นประมาณไหนและใช้กับด้านอะไรบ้างใช่ไหม โอเคงั้นเดี๋ยวต่อไลฟ์หน้าอย่างไลฟ์นี้แค่รู้ตรงนี้ก่อนว่าทำไมคำพูดถึงสั่งอนาคตได้ ตอนนี้เพื่อนๆน่าจะทราบแล้วว่าเป็นเพราะอย่างนี้แหละใช่ไหม อ่ะ โอเคงั้นวันนี้จบไลฟ์ละจบไลฟ์ละขอให้ทุกคน มีความสุขสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง จิตแจ่มใสหัวใจเบิกบาน ใช้ชีวิต ด้วยความมีสติ ความมีสติสัมปชัญญะ รู้เนื้อรู้ตัวควบคุมความคิดให้เป็นความคิดที่ดี เป็นบวกเป็นบุญเป็นกุศลเสมอ เพื่อที่ ความคิดเราจะได้ออกมาเป็นคำพูดที่ดีๆ เป็นคำพูดที่เป็นบวกเป็นบุญเป็นกุศล และเป็นคำพูดที่ ส่งเสริมสร้างประโยชน์ให้กันและกันนะแล้วก็การกระทำก็จะดีด้วยใช่ไหมทั้งความคิดคำพูดการกระทำเนี่ยก็จะถูกควบคุม ด้วยความมีสติ ใช่ไหมด้วยความมีสติและด้วยความรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดเพื่อนๆอ่ะโอเคงั้นวันนี้จบละจบละจบละ ก่อนจบ คุณเป็นคนควบคุมความคิดและชีวิตของคุณ 100% โอเคงั้นวันนี้บ๊ายบาย